สวัสดีครับ ผมชื่ออภิสิทธิ์ ภู่ผะกา รหัส 116230462035-1 อันนี้ ผมได้ข้อสอบข้อที่2นะครับ เดี๋ยวมาดูโค้ดของผมครับ
บรรทัดนี้นะครับคือส่วนของ การประกาศตัวแปรนะครับ บรรทัดนี้ผม เป็นบรรทัดในการสร้างไฟล์เอาไว้เก็บข้อมูลผู้ใช้งาน บรรทัดนี้นะครับคือ ให้ผู้ใช้งานให้เขียนชื่อตัวเองนะครับซึ่ง ถ้าเขียนมากกว่า50ครั้ง ตัวโปรแกรมจะไม่เริ่มทำงานนะครับ แล้วส่วนบรรทัดนี้นะครับ คือ จะขึ้นเมื่อเราสุ่มตัวเลขเสร็จแล้ว แล้วจะถามว่าเรา จะจบการทำงานได้ไหมถ้าจบการทำงานเลยก็คือให้กด enter นะครับ ในส่วน ตรงนี้นะครับ คือ ในส่วนของตัว เกมนะครับซึ่งผมประกาศตัวแปรไว้ นี่ครับ ส่วนบรรทัดนี้คือให้ผู้ใช้งานได้เขียนชื่อตัวเองนะครับ แล้วก็ทำการ เริ่มสุ่มนะครับ ถ้า เลขมากไปกว่าที่โปรแกรมกำหนดไว้จะขึ้น too large ครับแต่ถ้าน้อยไปก็ขึ้น too small ครับ ในส่วนของบรรทัดนี้นะครับถ้าผู้เล่น สามารถเดาได้ ไม่เกิน3ครั้งนะครับ จะขึ้น that correct แล้วก็ oh my god ส่วนบรรทัดนี้นะครับ ถ้าผู้เล่น สุ่มได้ ไม่เกิน5ครั้งนะครับจะขึ้น excellent แล้วก็บรรทัดต่อไปนะครับถ้าสุ่มได้ไม่เกิน8นะครับจะขึ้นว่า good แต่ถ้าถึง10ครั้งแล้วจะขึ้นว่าโอเคนะครับ พอถึง จบตรงนี้แล้วนะครับโปรแกรมก็จะถามต่อว่าจะเล่นเกมอีกเปล่า ถ้าเล่น ก็กดพิมพ์ตัว Y นะครับก็จะเริ่มเล่นใหม่ แต่ถ้าไม่ก็กดถ้าไม่ก็พิมพ์ตัว N นะครับก็ จะจบเกมแล้วก็ให้ผู้เล่นต่อไปมา เล่นต่อนะครับ ซึ่ง เมื่อเราพอถึงตรงนี้นะครับ โปรแกรมมันจะถามว่า โปรแกรมมันจะขึ้นอันนี้นะครับ ถ้าเรา จบแล้วก็กด Enter ครับทำการปิดโปรแกรม ต่อไปผมจะมาสาธิตการรันโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อไปก่อนนะครับ แล้วทำการสุ่มตัวเลขครับ อันนี้ยัง มากไปนะครับ ถ้าเล่นจบแล้ว เราก็กดตัว N นะครับ เรากด Enter อีกทีนะครับ แล้วกด Enter เพื่อทำการปิดโปรแกรม แล้วเราสามารถเช็คได้นะครับ เช็คผลคะแนนได้ นี่ครับ เช็คผลคะแนนของผู้เล่นคนแรกกับคนที่สองครับ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ